คิดยังไงที่ตัดสินใจมาซื้อบ้านโครงการ เดอะ มิราเคิล พลัส ครับ
ก็ก็ตอนแรกก็ดูที่อินเทอร์เน็ตก่อนดูหลายๆโครงการนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วมาเจอโครงการนี้มันสร้างด้วยอิฐ
ครับ
นะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่มันเป็น precast ใช่ไหม
ครับ
แล้วพอไปอิฐแล้วรู้สึกว่ามันแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ต่อเติมอะไรง่าย
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือราคามันก็ โอเคไม่แพง
อืมครับแล้วพนักงานที่นี่ดูแลดีไหมครับพี่ตั้งแต่เซลล์อะไรเงี้ย
โอ้ ก็ถือว่าดีหมดเลยฮะตั้งแต่เซลล์ตั้งแต่เรื่องการเงินทุกอย่างดูแลผมได้ คือครบวงจรทุกอย่างมันมาแป๊บเดียวเลย
ครับ
อะไรที่มันเร็วมากทุกอย่าง
ครับแล้ว
พร้อมทุกอย่างเขาดูแลผมดี
ครับแล้วเรื่องกู้นี่ยากไหมครับพี่
ทางไทยพาณิชย์
ครับ
สบายครับ
สบายสบายชิว
ทุก หลักฐานครบทุกอย่างครบแป๊บเดียวเลย
ๆครับ
ภายในก็คือภายในเสร็จโครงการที่ว่าทัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม
ครับ
ทันแน่นอน
ไม่ได้ประหยัดไปเยอะ
เรียบร้อย ประหยัดไปเยอะครับประหยัดไปเยอะคุ้มมากครับ
ครับ ได้ ครับครับได้โอเคขอบคุณมากครับพี่ยังไงก็ขอขอบพระคุณ จากใจจริงครับที่ไว้วางใจโครงการ
ได้ครับขอบคุณครับ
เดอะ มิราเคิล พลัส
ได้ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ